เช้าตู่ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตัวเลขอ่างน้ำมนต์โสรสสารตะ เริ่มหมุนจับคู่เป็นวงกลมแล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของนะครับอ่างน้ำมนต์นะครับฤาษีเณรมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชมฮะ งวดที่ผ่านมานะฮะถ้ามองดีๆนะฮะก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะฮะ3ตัวท้ายนะฮะลอตเตอรี่นะฮะ ก็คือ750นั่นเองนะฮะ จะมีช่วงหนึ่งนะฮะ ที่ตัวเลขได้แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มนะฮะแล้วก็แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นะฮะถ้าท่านใดมองโชคดีๆนะครับ ก็จะถือว่านะครับได้รับโชคเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะครับคลิปวิดีโอนี้หนูก็นำเรื่องราวของ ธูปมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ ธูปนี้หนูนำมาฝากนะครับที่มองเห็นเป็นชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยวหนูจะหยิบเรื่องราวของธูปที่ชัดเจนก็คือมีแท่งที่1มี957นะฮะแล้วก็072นะฮะแล้วก็55นะฮะที่มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ธูปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีประชาชนนะครับลูกศิษย์ลูกหานะฮะไปที่นะครับอาสม บางตานะฮะเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์นะฮะ แล้วก็มีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีนะฮะเอาละครับมาดูในส่วนของขันน้ำมนต์กันบ้างนะฮะท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับ ตามที่นะครับ นำเสนอมานะครับไม่เคยเห็นตัวเลขวิ่งเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ ตัวเลขจะเป็นรอบรอบนะครับมี ตัวเลขทั้งหมดนะฮะก็จะมี0แล้วก็นะครับมี3มี5นะครับและออกมองอีกในหนึ่งนะครับก็เหมือนกับ6หรือก็9นะครับแล้วก็4แล้วก็7หรือก็1นะครับก็ได้นะครับสรุปออกมานะครับ ก็จะเป็น035647นะฮะท่านผู้ชมฮะเอาละครับมาดูเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับท่านผู้ชม เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับถือว่างวดที่แล้วก็ได้เข้านะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข้าเลยทีเดียวนะฮะงวดนี้นะฮะก็ให้มา ชุด2ตัวนะฮะก็มี47นะฮะ แล้วก็ชุด3ตัวก็มี813นะฮะถอดออกมานะฮะ ก็13นะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์นะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ